สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ ด้านขวาก็เป็นซอย สี่สิบสาม ช่องทางนี้ก็เป็นฝั่งขาออกนะครับ รถก็มุ่งหน้าไปทางองค์พระสมุทรเจดีย์ คลิปนี้ก็จะพามาดูสถานีครุใน ก็เป็นหนึ่งในสถานีของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ตอนนี้ก็แจ้งปิดเบี่ยงจราจรนะครับ เป็นการปิดเบี่ยงชั่วคราว ในฝั่งขาเข้าหนึ่งช่องจราจร และฝั่งขาออกหนึ่งช่องจราจร ชิดแนวบาริเออร์บนถนนสุขสวัสดิ์ บริเวณปั๊มน้ำมันซัสโก้ ถึงซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบห้า ระยะทางประมาณ สามร้อยสามสิบ เมตร เพื่องานประกอบสำหรับยกชิ้นงาน สถานีครุใน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉพาะเวลา สี่ทุ่มนะครับ ไปถึงตีสี่ มีผลให้ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก ขณะที่ปิดเบี่ยงนะครับ สัญจรได้ ฝั่งละสองช่องจราจร ผู้รับจ้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่ง สถานียกระดับ อาคารจอดรถไฟฟ้าและอาคารจอดแล้วจร ในสัญญาที่ห้าก็คือช่วงดาวคะนองจนมาถึงครุใน ความคืบหน้าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานโยธาทำไปได้ สิบแปดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะครับ อยู่ระหว่างการติดตั้งชิ้นส่วนคานพื้น Cross Beam ชั้นจำหน่ายตั๋วสถานีครุใน แล้วก็วางชิ้นส่วนทางวิ่งหลัก และเคลียร์พื้นที่สร้างทางขึ้นลงสถานี ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ครบทั้งสี่ช่องทางแล้ว สถานีครุในก็ถือว่าเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการนะครับ ตั้งอยู่ บริเวณด้านหน้าของถนนสุขสวัสดิ์ซอย เจ็ดสิบ ทางขึ้นลงก็จะมีสี่จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่หนึ่ง อยู่บริเวณพื้นที่ว่างบริษัทอุตสาหกรรมเคมีไทย ทางขึ้นลงที่สอง อยู่บริเวณร้านพรเทพโชคอัพ ทางขึ้นลงที่สาม พื้นที่ว่างบริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ ทางขึ้นลงที่สี่ ข้างปั๊มซัสโก้ติดกับคลองเจ๊กทิม โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบ สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ เจ็ด สถานี ก็จะมีอาคารจอดรถจอดนะครับ อยู่สองแห่งได้แก่สถานีบางมะกอกและสถานีราชบูรณะ นำรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดได้ คลิปนี้ผมก็จะถ่ายตั้งแต่ช่วงตรงข้ามกับศูนย์อีซูซุแสงหกนะครับ ไปจนถึง บริเวณตลาดครุใน ตรงนี้เป็นช่องทางเข้าออกที่หนึ่งนะครับ อยู่บริเวณแถวๆพื้นที่ของโรงงานเคมีไทย ตอนนี้ก็มีการติดตั้งชิ้นส่วนคานพื้นสถานี ที่เขาหุ้มไว้ด้วยสแลนเขียวๆนะครับ ตอนนี้ก็วางไปหนึ่งชิ้นแล้ว หล่อจากโรงงานนะครับ แล้วก็ยกมาติดตั้งในพื้นที่ ก็จะทำงานในเวลากลางคืน ตรงนี้ก็เป็นช่องทางขึ้นลงที่สองนะครับ อยู่บริเวณแถวๆร้าน ทำโชคอัพนะ ก็เป็นร้านพรเทพโชคอัพ ตอนนี้ผมขยับมาถึงบริเวณแถวๆหน้าตลาดครุในนะครับ ยืนอยู่บนสะพานลอย ด้านขวาก็จะเป็นฝั่งขาออก และด้านซ้ายก็เป็นฝั่งขาเข้า ตอนนี้ก็มีการหล่อเสาทางวิ่งอยู่ เข้ามาใกล้ๆกับสะพานลอยแล้ว ตรงนี้ก็มีในส่วนของการหล่อเสาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังที่จะหล่อเสาเพิ่มเติม ด้านหน้ามองไกลๆนะครับ ก็เป็นยกระดับนะ วงแหวนกาญจนาภิเษก แนวรถไฟฟ้านะครับ ก็จะเลี้ยวขวานะครับ ไปที่อู่ซ่อมบำรุงนะ แล้วก็จุดจอดรถไฟฟ้านะครับ บริเวณด้านข้างของด่านเก็บค่าผ่านทางบางครุ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ ในด้านฝั่งขาเข้า รถก็จะมุ่งหน้าไปสามแยกพระประแดงไป ราชบุรณะ บริเวณปากซอยเจ็ดสิบนะครับ ก็เป็นช่องทางขึ้นลงที่สามนะ ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหญ้า รกมากเลยนะครับ ตอนนี้เขาเคลียร์ไปแล้ว เริ่มตัดต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ก็มีต้นหูกวางอยู่นะ ตอนนี้ซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบนะครับ ทางเทศบาลลาดหลวงเขาก็ปรับปรุงถนนอยู่ ด้านซ้ายก็เคลียร์พื้นที่อยู่ น่าจะเป็นงานก่อสร้างอะไรสักอย่างนะ แต่ว่าผมไม่เห็นเขาติดป้ายนะครับ อาจจะเป็น หมู่บ้านหรือคอนโดก็ได้นะ ตอนนี้ผมขยับนะครับ เข้ามาอยู่ด้านข้างของปั๊มน้ำมันซัสโก้ ตรงนี้ด้านข้างปั๊มน้ำมันซัสโก้ก็จะมีทางขึ้นลงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สี่ มีการล้อมรั้วแล้วนะครับ ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับของสถานีครุในนะตอนนี้ก็มีการติดตั้งชิ้นส่วนคานสถานีแล้วนะครับ เป็นคานพื้นชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร แล้วก็ชิ้นส่วนทางวิ่งก็วางได้ยาวมากแล้ว ก็นำความคืบหน้านะครับสถานีครุในมาฝากกัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ